สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่หนึ่งหนึ่งห้าห้า เฮ้อย่าบอกนะว่านี่เจ้าเคยเจอนายน้อยตำหนักเมคาครามจริงๆหวงเจิ้ง เจ้าพบมันที่ใดใช่ยังมีเบาะแสที่อยู่ของมันหรือไม่หากมีจริงเจ้าสามารถเอามันไปมอบให้เจ้าวังวิญญาณอสุราที่นี้เจ้าวังวิญญาณอสุราได้ตบรางวัลใหญ่ให้เจ้าแน่ ศิษย์ลาดตระเวนทั้งสองที่มองหวงเจิ้งด้วยสายตาลุกวาวเร่งกล่าวกันออกมาอย่างตื่นเต้น ข้าเคยเห็นคนในภาพเหมือนนี่ก็จริง แต่ หวงเจิ้งกล่าวออกมาทว่าไม่ทันได้พูดจบคำก็ถูกสหายขัดเสียก่อน แต่เจ้าไม่รู้ที่อยู่ของมันงั้นเหรอกระทั่งเบาะแสว่ามันอยู่ที่ใดก็ไม่มี หนึ่งในศิษย์ลาดตระเวนกล่าวออกมาด้วยความเสียดายสีหน้ายังเผยความผิดหวังไม่น้อยถ้างั้นก็น่าเสียดายจริงๆหากเจ้ามีเบาะแสก็เป็นการดีที่จะไปแจ้งเรื่องราวแต่ถ้าไร้เบาะแสใดๆมันก็มิมีประโยชน์ นั่นสิ ศิษย์ลาดตระเวนอีกคนพยักหน้าเห็นด้วย พวกเจ้าว่าในโลกใบนี้ใช่มีผู้คนสองคนที่มีทั้งหน้าตาและชื่อแซ่เหมือนกันดำรงอยู่หรือไม่ หวงเจิ้งเมินวาจาที่ท่าเสียดายของสหายร่วมหน่วยลาดตระเวนทั้งสองก่อนที่จะกล่าวคำถามนี้ออกมา คนที่มีหน้าตาและชื่อแซ่เหมือนกันงั้นเหรอ หนึ่งในศิษย์ลาดตระเวนอดไม่ได้ที่จะผงะไป เฮ้อเฮ้อเรื่องแบบนั้นมันจะไปมีได้ยังไงเล่า ศิษย์ลาดตระเวนอีกคนส่ายหัวไปมาทั้งบอกปัดคนเราอาจมีบ้างที่มีหน้าตาละไม้คล้ายกัน ส่วนนามนั้นย่อมมีซ้ำกันไม่น้อยเป็นธรรมดา แต่ถ้าเจ้าจะหาผู้คนที่ชื่อเหมือนกันไม่พอแต่กระทั่งใบหน้ายังเหมือนกันล่ะก็ ถึงจะมีแต่ก็คงหาได้ยากยิ่งนัก ยังไม่ต้องกล่าวถึงเรื่องที่คนมีหน้าตาเหมือนกันแต่มีชื่อเดียวกันจะมีอยู่จริงหรือไม่ด้วยซ้ำจริงอยู่ที่ว่าโอกาสเป็นไปได้นั้นก็ยังมีหากพวกมันเป็นพี่น้องฝาแฝดกันแล้วจงใจใช้นามเหมือนกันหรือพี่น้องฝาแฝดที่พลัดพรากกันแต่เกิดแล้วบังเอิญมีนามเหมือนกัน นอกเหนือจากนี้ข้าก็ไม่เห็นความเป็นไปได้อย่างอื่นอีก ศิษย์ลาดตระเวนอีกคนกล่าวออกและคำพูดก็มีเหตุผลไม่น้อย แล้วถ้าหนึ่งในนั้นเป็นมนุษย์ แล้วอีกหนึ่งเป็นเผ่าปีศาจมนุษย์เล่า หวงเจิ้งคลี่ยิ้มขื่นขม มนุษย์ปีศาจมนุษย์หวงเจิ้งนี่เจ้าคิดจะพูดอะไรกันแน่ คิ้วศิษย์ลาดตระเวนทั้งสองขดย่นเป็นปม และหนึ่งในนั้นคล้ายนึกอะไรขึ้นได้ ลูกตามันหดเล็กลงทันที มันถึงกับต้องสูดลมหายใจเข้าลึกๆด้วยความหนาวเหน็บมองถามหวงเจิ้งไปด้วยสีหน้าประหลาดใจหวงเจิ้ง เจ้าถามเรื่องนี้คงมิใช่ว่านายน้อยตำหนักเมคาครามนั่นไม่เพียงมีชื่อเดียวกันกับท่านรองเจ้าวังคนใหม่ของวังเซียนสัญจรเรา แต่กระทั่งใบหน้ายังเหมือนกันหรอกนะ ไม่จริงน่า ศิษย์ลาดตระเวนอีกคนพอได้ฟังก็ถึงกับอุทานออกมาด้วยความเหลือเชื่อ มิผิด หวงเจิ้งพยักหน้าลงด้วยรอยยิ้มเจือนๆพวกเจ้าก็น่าจะเคยได้ยินมาแล้ว ว่าในตอนที่ท่านรองเจ้าวังเซียนเซียนสัญจรคนใหม่ของพวกเราเพิ่งมาถึงวังเซียนสัญจรวันแรกและได้ลงมือฆ่าอาวุโสลินหยวนไป ข้าก็อยู่ในที่เกิดเหตุด้วย เช่นนั้นข้าจึงรู้ว่าหน้าตาของท่านรองเจ้าวังเป็นเช่นไร และรูปร่างหน้าตาของท่านก็เหมือนกันกับคนในรูปเหมือนที่เจ้าเอาออกมาราวกับแกะ แต่ทว่าเจ้าบอกว่าในรูปเหมือนของเจ้านั้น ก็คือนายน้อยตำหนักเมคาครามต้นหลิงเทียน หากเพียงแค่รูปลักษณ์เหมือนกันยังพอทำเนาแต่ปัญหาก็คือท่านรองเจ้าวังคนใหม่ของพวกเรากลับมีนามว่าต้วนหลิงเทียนด้วย จากนั้นสีหน้าของหวงเจิ้งก็เผยความเหลือเชื่อออกมา บ้าหน้า ทันใดนั้นศิษย์ลาดตระเวนอีกสองคนก็ตกตะลึงไปไม่ต่าง รองเจ้าวังเซียนสัญจรคนใหม่ของพวกมันไม่เพียงมีชื่อแซ่เหมือนกันกับนายน้อยตำหนักเมคาครามคนนั้นแต่กระทั่งหน้าตายังเหมือนกันราวกับแกะ นี่มัน จะมีเรื่องบังเอิญขนาดนี้ด้วยหรือ หากนี่มิใช่เรื่องบังเอิญ เช่นนั้นก็มีความเป็นไปได้เพียงประการเดียวเท่านั้น สุดท้ายศิษย์ลาดตระเวนที่เปิดประเด็นเรื่องนี้ขึ้นมาก็หยิบรูปเหมือนขึ้นมามองอีกครั้งค่อยกล่าวออกเสียงขรึมรองเจ้าวังเซียนสัญจรคนใหม่ของพวกเรากับนายน้อยตำหนักเมคาครามผู้นี้เป็นคนคนเดียวกัน กล่าวได้ว่ามันคือนายน้อยตำหนักเมคาคราม แล้วที่มันมาเข้าร่วมวังเซียนสัญจรของพวกเรา ก็สมควรมีแผนการบางอย่างแน่ วาจาท้ายประโยคของศิษย์ลาดตระเวนคนนี้เผยความคาดหมายอันน่ากลัวหนึ่ง หากเป็นเช่นนั้นจริงมิใช่วังเซียนสัญจรของพวกเรามีสายลับของพวกมนุษย์เข้ามาแฝงตัวอยู่หรือไร ศิษย์ลาดตระเวนอีกคนอสูดลมหายใจเข้าด้วยความหนาวเหน็บไม่ได้สีหน้าท่าทางยังเผยความหวาดกลัวออกมา เป็นไปได้อย่างยิ่ง หวงเจิ้งกล่าวออกด้วยสีหน้าเคร่งขรึมลูกตาของมันหดหยีลง คลี่ยิ้มขื่นขมกล่าวว่าแล้วตอนนี้พวกเราจะทำอย่างไรกันดี ถึงแม้มันเก้าในสิบสมควรเป็นนายน้อยตำหนักเมคาคราม หากแต่อย่างไรตอนนี้มันก็มีตำแหน่งถึงรองเจ้าวังอาศัยคนฐานะต่ำต้อยอย่างพวกเราทั้งสามข้าเกรงว่าคงมิมีผู้ใดเชื่อคำของพวกเราหรอก ไม่ได้การแล้ว นี่เป็นเรื่องที่เกี่ยวพันถึงความปลอดภัยของวังเซียนสัญจรเราถึงแม้ว่าเสียงของพวกเราสามคนจักไร้น้ำหนักแต่พวกเราก็ต้องเปิดโปงเรื่องนี้ออกไป ศิษย์ลาดตระเวนอีกคนกล่าวออกเสียงหนัก ที่สำคัญเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยอย่างไรพวกเราก็ต้องเปิดโปงออกไปเป็นการดีที่สุดที่พวกเราจะเอาเรื่องนี้ไปแจ้งให้ท่านเจ้าวังล่วงรู้ เพราะตอนนี้ในวังเซียนสัญจรของพวกเราผู้ที่สามารถรับมือรองเจ้าวังจอมปลอมนั่นได้มีเพียงท่านเจ้าวังคนเดียวเท่านั้น ศิษย์ลาดตระเวนคนสุดท้ายก็กล่าวออกด้วยน้ำเสียงตึงเครียด หลังจากนั้นศิษย์ลาดตระเวนทั้งสามที่หารือกันอยู่อีกพักหนึ่งก็ตัดสินใจนำความนี้ไปแจ้งจ้างวังเซียนสัญจร นั่นเพราะเก้าในสิบรองเจ้าวังคนใหม่ของพวกมันก็คือนายน้อยตำหนักเมคาครามต้วนหลิงเทียน ที่ได้ลอบแฝงตัวเข้ามาด้วยมีแผนการร้ายอะไรบางอย่างกับวังเซียนสัญจรของพวกมัน เมื่อตัดสินใจได้แล้วทั้งสามก็ไม่กล้ารอช้าอีกและทิ้งหน้าที่ลาดตระเวนแล้วเร่งเหินร่างไปยังเขตที่พักของเจ้าวังเซียนสัญจรอวีเหวินห้าวเฉินทันที หากแต่พวกมันก็ทำได้แค่หยุดลงหน้าเขตที่พักไกลๆเท่านั้น นั่นเพราะพวกมันเพิ่งเหินร่างมาถึงที่นี่ได้ไม่ทันไรก็ถูกผู้อาวุโสที่ทำหน้าที่ลาดตระเวนหยุดขวางเอาไว้ หวงเจิ้งพวกเจ้าทั้งสามไฉนรีบร้อนมาที่นี่ ในฐานะผู้อาวุโสลาดตระเวนคนหนึ่งมันย่อมจดจำหวงเจิ้งกับอีกสองคนได้เป็นธรรมดา เรียนท่านผู้อาวุโสโหเฟิง พวกเรามีเรื่องด่วนต้องเข้าพบท่านเจ้าวังโดยเร็วที่สุด ตอนนี้หวงเจิ้งย่อมตระหนักถึงความร้ายแรงของสถานการณ์ดีเช่นนั้นน้ำเสียงของมันจึงเผยความรีบร้อนไม่น้อย ช่วงนี้ท่านเจ้าวังยังอยู่ในการปิดด่าน อาวุโสลาดตระเวนชักหน้าเคร่งโบกมือพลางกล่าวเสียงหนักมิว่าจักเป็นเรื่องด่วนเพียงใด ก็จำต้องรอให้ท่านเจ้าวังออกจากการปิดด่านเสียก่อนค่อยรายงาน ท่านผู้อาวุโสโหเฟิง เรื่องนี้เกี่ยวพันถึงความอยู่รอดของวังเซียนสัญจรของพวกเรา เพื่อให้วังเซียนสัญจรมิพบหายนะพวกเราจำต้องเข้าพบท่านเจ้าวังโดยเร็วที่สุด หวงเจิ้งย่อมเป็นกังวลไม่น้อยเมื่อได้ยินคำปฏิเสธของอาวุโสลาดตระเวนมันเร่งกล่าวออกอย่างตรงไปตรงมาว่าไฉนถึงต้องรีบร้อนเข้าพบเจ้าวังเรื่องความเป็นความตายของวังเซียนสัญจรเช่นนี้มันไม่อาจรอช้าได้ อันใดเกี่ยวพันถึงความอยู่รอดของวังเซียนสัญจรเราเลยหรือ ได้ยินคำพูดของหวงเจิ้งอาวุโสลาดตระเวนก็กล่าวประชดทั้งรู้สึกอยากจะหัวเราะเราะออกมานักทว่าศิษย์ลาดตระเวนอีกสองคนที่มากับหวงเจิ้งเร่งกล่าวขัดขึ้นมาเสียก่อน อาวุโสโหเฟิงหวงเจิ้งมันมิได้กล่าวว่าเรื่องเหลวไหลเรื่องที่มันคิดไปรายงานให้ท่านเจ้าวังรับรู้ยามนี้เกี่ยวพันกับความเป็นความตายของคนในวังเซียนสัญจรเราทุกคน ใช่แล้วท่านอาวุโสโหเฟิงเรื่องนี้มิอาจล่าช้าได้หากเกิดเรื่องขึ้นมา วังเซียนสัญจรของพวกเรามิอาจแบกรับความเสียหายได้แน่ ศิษย์ลาดตระเวนทั้งสองเร่งกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียดที่ท่าร้อนรนทั้งเป็นกังวลอย่างหนักพานให้อาวุโสลาดตระเวนถึงกับต้องขมวดคิ้ว ที่แท้มันเป็นเรื่องอะไรกันแน่ ผู้อาวุโสหน่วยลาดตระเวนกล่าวถามออกเสียงหนักแววตายังคมกล้าเผยประกายดุร้ายหากเจ้ามิพูดออกมาให้ชัดเจนว่านี่มันเรื่องอันใดกันแน่ข้าก็มิอาจไปรบกวนการปิดด่านบ่มเพาะของท่านเจ้าวังให้พวกเจ้าได้ เพราะหากท่านเจ้าวังคิดคาดโทษขึ้นมา คนที่จะตายย่อมเป็นข้า ท่านผู้อาวุโสโหเฟิงเรื่องมันเป็นเช่นนี้ ตอนนี้หวงเจิ้งย่อมรู้ดีหากไม่อธิบายเรื่องราวให้ละเอียดเกรงว่าคงไม่มีโอกาสได้พบเจอเจ้าวังเป็นแน่เช่นนั้นมันจึงเล่ารายละเอียดของเรื่องราวทั้งหมดให้โหเฟิงฟัง ศิษย์หนึ่งในหน่วยลาดตระเวนที่เหลือก็หยิบม้วนภาพขึ้นมาคลี่กลาง เป็นภาพเหมือนของต้วนหลิงเทียน ข้าเองก็เคยเห็นภาพเหมือนนี้ตอนออกไปนอกวังเมื่อไม่กี่วันก่อนและมันเป็นภาพเหมือนของนายน้อยตำหนักเมคาครามว่าแต่เจ้ามั่นใจแน่หรือว่าท่านรองเจ้าวังคนใหม่ของพวกเรามีหน้าตาเหมือนกันกับบุคคลในภาพวาดนี้ราวกับแกะ เมื่อได้รับทราบเรื่องราวจากปากของทั้งสามแล้วอาวุโสลาดตระเวนก็ตระหนักได้ถึงความร้ายแรงของสถานการณ์เช่นกันสีหน้าท่าทีของมันแปรเปลี่ยนเป็นจริงจังทั้งตึงเครียดทันที อย่างไรก็ตามมันจำต้องกล่าวถามยืนยันออกมาอีกครั้ง เรียนท่านผู้อาวุโสโหเฟิงข้าเองก็อยู่ที่นั่นยามรองเจ้าวังคนใหม่ของพวกเราลงมือสังหารอาวุโสหลินหยวนเมื่อสองปีก่อน รูปร่างหน้าตาของมันตัวข้าย่อมจดจำได้ไม่มีลืมเลือนยังเหมือนกับคนในภาพวาดนี้ทุกประการ หากท่านผู้อาวุโสโหเฟิงมิเชื่อคำของข้าน้อย ท่านสามารถเรียกศิษย์ลาดตระเวนนามติงเจี้ยนหงและคนอื่นๆที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นมาสอบถามหาความก็ได้ขอรับ เพราะพวกมันเองก็ได้เห็นหน้ากล้าตาของรองเจ้าวังคนใหม่ชัดเหมือนกันกับข้า หลังหวงเจิ้งกล่าวประโยคนี้ออกมามันก็รู้สึกกังวลเล็กน้อยแน่นอนว่าหากท่านอาวุโสโหเฟิงคิดว่ามันยุ่งยากลำบากข้าน้อยยินดีกล่าวคำสาบานต่อทันสวรรค์เก้าเก้าเพื่อพิสูจน์ว่าข้ามิได้กล่าวคำเท็จ และแทบจะทันทีที่หวงเจิ้งกล่าวจบคำมันก็กรีดนิ้วหลั่งโลหิตและเอ่ยคำสาบานต่อทันสวรรค์เก้าเก้าออกมาทันที ข้าหวงเจิ้งวันนี้ขอสาบานต่อทันสวรรค์เก้าเก้าว่าหากข้ามิได้เห็นว่ารองเจ้าวังคนใหม่ต้วนหลิงเทียนมีใบหน้าเหมือนกันกับต้วนหลิงเทียน นายน้อยตำหนักเมคาครามในรูปเหมือนนี้จริงๆข้ายินดีให้อัศนีสวรรค์พิฆาตร่างตายตก ทันทีที่เสียงกล่าวหวงเจิ้งดังจบคำ เปรียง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  ทันใดนั้นเสียงอัศนีฟาดผ่าพลันดังขึ้นก้าวคำรบสนั่นหวั่นไหวประหนึ่งจะกลั่นแกล้งให้โลกล่าตกใจ และมันคือเสียงฟาดผ่าของอัศนีทวันเก้าเก้าที่ขานรับคำสาบานของหวงเจิ้ง เมื่อตัวหวงเจิ้งยังอยู่ดีมีสุขมิได้ถูกอัศนีฟ้าฟาดผ่าจนตายตกย่อมหมายความว่าทุกถ้อยคำวาจาที่มันกล่าวสาบานล้วนเป็นความจริง อย่างน้อยๆตอนนี้โหเฟิงก็เชื่อคำพูดหวงเจิ้ง ผู้ใดหาญกล้าเอ่ยคำสาบานต่อทันสวรรค์เก้าเก้ารบกวนการปิดด่านบ่มเพาะของท่านอาจารย์ข้า และแทบจะพร้อมกันกับที่เสียงอัศนีฟ้าลั่นดังจบเก้าคำรบก็พลันปรากฏเสียงเปี่ยมโทสะหนึ่งดังขึ้นจากคฤหาสน์หลังใหญ่เบื้องหน้าไกลตาและเสียงดังกล่าวยังทำให้สีหน้าของโหเฟิงอาวุโสลาดตระเวนซีดลงด้วยความหวาดกลัว ฟุบ และแทบจะพร้อมกันกับที่เสียงเปี่ยมโทสะดังสิ้นคำก็ประหนึ่งมีสายลมแรงพัดกรรโชกตีเข้าใบหน้าทั้งสี่ปรากฏร่างหนึ่งผุดโผล่ขึ้นเบื้องหน้าหวงเจิ้งและคนทั้งหมด เป็นชายหนุ่มที่มาในชุดคลุมสีน้ำเงินและดูกำยำแข็งแกร่งพร้อมใบหน้าหล่อเหลา เพียงมันปรากฏตัวกลิ่นไอที่แผ่ออกทั่วร่างก็พานให้หวงเจิ้งและคนอื่นๆรู้สึกหวาดกลัวขึ้นมาจากก้นบึ้งของใจ ผู้น้อยคารวะรองเจ้าวัง ผู้น้อยคารวะรองเจ้าวัง หลังได้เห็นร่างผู้มาใหม่หวงเจิ้งและคนอื่นๆก็โค้งคารวะอีกฝ่ายด้วยความนอบน้อมน้ำเสียงยังมากล้นไปด้วยความเคารพ เป็นผู้ใดที่มันหาญกล้ากล่าวคำสาบานต่อทันสวรรค์เก้าเก้า สายตาชายหนุ่มในชุดคลุมสีน้ำเงินกวาดผ่านร่างโหเฟิงและพวกหวงเจิ้งทีละคนๆด้วยสายตาที่คมกล้าปานมีดดาบทำให้ทั้งหมดอดไม่ได้ที่จะบังเกิดความหวาดกลัวจับใจ พวกมันไม่อาจไม่กลัว นั่นเพราะชายหนุ่มในชุดคลุมสีน้ำเงินเบื้องหน้าผู้นี้ก็คือชนชั้นรองเจ้าวังของวังเซียนสัญจรคนหนึ่งกระทั่งยังเป็นรองเจ้าวังอันดับหนึ่งที่สำคัญนอกจากนี้มีฐานะเป็นรองเจ้าวังแล้วมันยังเป็นถึงศิษย์เอกของอวีเหวินห้าวเฉินเจ้าวังเซียนสัญจร อวินฟู่เย่ และรองเจ้าวังเป็นเป็นผู้น้อยเอง เจอคำจี้ถามของรองเจ้าวังอันดับหนึ่งอวินฟูเย่แห่งวังเซียนสัญจรพร้อมสายตาที่มองมาดั่งมีดดาบศิษย์ลาดตระเวนหวงเจิ้งได้แต่ก้มศีรษะที่สั่นเทาลงกล่าวออกด้วยความตื่นกลัว ทั่วร่างยังเริ่มชุ่มโชกไปด้วยเหงื่อเย็น มาตอนนี้มันเพิ่งจะนึกขึ้นได้ว่า เจ้าวังเซียนสัญจรที่มันคิดเข้าพบกำลังปิดด่านบ่มเพาะอยู่ ทว่ามันกลับกล่าวคำสาบานต่อทันจนสวรรค์ตอบรับด้วยเสียงอัศนีฟาดผ่าดังลั่นสถานปฐพีย่อมเป็นไปได้สูงที่จะสร้างความรบกวนและอาจทำให้เจ้าวังเสียสมาธิได้ ตอนนี้เองสายตาอวินฟู่เย่ก็หันมาจับจ้องมองหวงเจิ้ง ต่อมา ขวับ อวินฟู่เย่ที่ใบหน้าเต็มไปด้วยความเย็นชาพลันยกมือหนึ่งขึ้นมาพริบตาก็ก่อเกิดกระบี่พลังผนึกควบรวมขึ้นต่อหน้าโหเฟิงและเหล่าศิษย์ลาดตระเวนทั้งหลายทำให้ลูกตาโหเฟิงอดที่จะหดเล็กลงไม่ได้ และแทบจะเป็นวินาทีเดียวกับที่ลูกตาโหเฟิงหดเล็กลง ฉัว กระบี่พลังดังกล่าวพุ่งไปฉับไวปานสายฟ้าสะบั้นศีรษะของหวงเจิ้งให้ปลิดปลงลงมาอย่างง่ายดาย และไม่ทันที่หยาดโลหิตจะได้พุ่งทะลักอะไรออกมาตัวกระบี่ก็เปล่งพลังทำลายล้างอันน่าพรั่นพรึงปานจะทำลายได้ทุกสรรพสิ่งออกมาระลอกหนึ่ง ปง เสียงระเบิดอันน่าสยดสยองดังขึ้นหัวตัวของหวงเจิ้งที่แยกจากถูกพลังดังกล่าวกลืนกินทำลายจนไม่เหลือแม้แต่ซาก ความร้อนจะแรงระเบิดยังระเหโลหิตจนเหือดหาด คงเหลือก็แต่เพียงแหวนพื้นที่วงหนึ่งที่ร่วงตกลงจากความว่างเปล่า อะ โหเฟิงเป็นคนแรกที่ดึงสติกลับมาอยู่กับตัวมันอดสูดลมหายใจเข้าด้วยความหนาวเหน็บไม่ได้มองไปยังอวินฟู่เย่อีกครั้งแววตาฉายชัดถึงความหวาดกลัวอันท่วมท้น เหล่าศิษย์ลาดตระเวนทั้งสองก็ดึงสติกลับมาได้แล้วเช่นกันหน้าของพวกมันยังเปลี่ยนสีไปอย่างแรง ถึงแม้ว่าสำหรับพวกมันแล้วจะเพียงได้ยินเสียงกระบี่ฟันวูบหนึ่งทั้งเสียงระเบิดดังขึ้นสั้นๆอีกวูบหนึ่งแต่พวกกอมันมออาจแลเห็นได้เลยว่าอวินฟูเย่ลงมืออย่างไร หากทว่าคนทั้งคนอย่างหวงเจิ้งก็อันตรธานหายไปเสียแล้ว และด้วยแหวนพื้นที่วงหนึ่งที่กำลังร่วงตกลงไปด้านล่าง ก็บอกให้พวกมันรู้ว่าหวงเจิ้งสมควรถูกฆ่าตายไปเป็นที่เรียบร้อย เมื่อตระหนักได้ถึงเรื่องราวดังกล่าวศิษย์ลาดตระเวนทั้งสองก็เร่งก้มหน้าลงไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรงร่างยังสั่นระริกไปราวลูกนกตกน้ำด้วยกลัวว่าอวินฟูเย่จะลงมือเข่นฆ่าพวกมันเหมือนหวงเจิ้ง หลังฆ่าหวงเจิ้งทิ้งอวินฟูเย่ก็ไม่ได้เผยทีท่าอะไรสีหน้าแววตายังคงสงบราวกับเพิ่งทำเรื่องราวอันเล็กน้อยไร้สำคัญ และอันที่จริงสำหรับมันแล้วนี่ก็เป็นเรื่องเล็กน้อยไร้สำคัญจริงๆ ไฉนมันถึงมากล่าวคำสาบานต่อทันสวรรค์เก้าเก้าที่นี่ สองตาหวินฟู่เย่หันไปมองจ้องตาโหเฟิงพร้อมถามออกอีกครั้ง เพราะอย่างไรก็ต้องมีเหตุผลแน่นอนไม่งั้นศิษย์ลาดตระเวนคนหนึ่งคงไม่มากล่าวคำสาบานอะไรตรงนี้ เรียนท่านรองเจ้าวังเรื่องมันเป็นเช่นนี้ขอรับ ได้ยินคำถามของอวินฟูเย่ด้านโหเฟิงไหนเลยจะกล้ารอช้าเร่งอธิบายเรื่องราวทั้งหมดออกมารวมถึงสาเหตุการกล่าวคำสาบานของหวงเจิ้งทั้งหมดทำไปเพื่อพิสูจน์ว่าอีกฝ่ายไม่ได้โกหกเรื่องรองเจ้าวังคนใหม่ที่มีหน้าตาเหมือนนายน้อยตำหนักเมฆาคราม อะไรรองเจ้าวังคนใหม่กับนายน้อยตำหนักเมฆาครามไม่เพียงชื่อแซ่แต่ยังมีรูปร่างหน้าตาเหมือนกันอวินฟู่เย่ขยวดคิ้วย่นเป็นปม หลังได้ยินเรื่องราวจากปากโหเฟิงมันเองก็ตระหนักได้ถึงความร้ายแรงของเรื่องราวทันที รองเจ้าวังคนใหม่ของพวกมัน มีคาดกลับมีใบหน้าเหมือนกันกับนายน้อยตำหนักเมฆาคราม ยิ่งไปกว่านั้นทั้งคู่ล้วนมีชื่อแซ่เดียวกันว่าต้วนหลิงเทียน ใต้ล่ามีเรื่องบังเอิญพันนี้ด้วย พวกเจ้ามีรูปเหมือนต้วนหลิงเทียน นายน้อยตำหนักเมฆาครามนั่นงั้นหรือ สายตาอวินฟู่เย่และจากโหเฟิงไปหันมองถามศิษย์ลาดตระเวนทั้งสอง ทันที ท่านรองเจ้าวังนี่เป็นภาพเหมือนนายน้อยตำหนักเมฆาครามขอรับ ศิษย์ลาดตระเวนหนึ่งในนั้นไม่กล้ารอช้าเร่งหยิบม้วนภาพออกมาถือไว้ด้วยท่าทางราวกับจะประเคนถวายทันทีด้วยกลัวว่าหากชักช้าจะถูกฆ่าเหมือนหวงเจิ้ง วู ไร้การลงมือใดๆหากแต่มีพลังไร้สภาพขุมหนึ่งดึงรั้งม้วนภาพนั่นให้ลอยมาหาวินฟู่เฮ อวินฟู่เย่เองก็รับม้วนภาพมาคลี่กลางดูทันทีก่อนที่จะเงยหน้าขึ้นมากล่าวถามอีกครั้งเจ้าแน่ใจงั้นหรือว่านี่คือรูปของนายน้อยตำหนักเมฆาคราม ต้วนหลิงเทียน ถูกแล้วขอรับ ภาพนี้ข้าได้มาจากในเมือง ศิษย์ลาดตระเวนเร่งตอบทีท่าอาการแลดูประหม่าไม่น้อย เรียนท่านรองเจ้าวังเป็นเรื่องจริงขอรับ ยามนี้ในเมืองมีคนที่มีภาพนี้ไม่น้อย ยิ่งไปกว่านั้นปีศาจมากมายจากเผ่าปีศาจมนุษย์เราก็ได้ใช้วิชาควันวิญญาณสอบถามจากผู้ฝึกตนมนุษย์ที่มีภาพนี้มาด้วยตัวเอง จึงยืนยันได้ว่าคนในภาพเหมือนนั่นเป็นนายน้อยตำหนักเมฆาครามมิผิดแน่ โหเฟิงเองก็กล่าวยืนยันออกมา ได้ยินดังนั้นสองตาหวินฟู่เย่ก็หดหยีลง มันพยักหน้าแผ่วเบาคราหนึ่งก่อนที่ร่างจะอันตรธานหายไปปานสายลมไม่ทักทายร่ำลาผู้ใด หลังอวินฟู่เย่หายตัวไปแล้วโหเฟิงก็อดไม่ได้ที่จะระบายลมหายใจออกมาอย่างโล่งอก ถึงแม้มันจะเป็นตัวตนขอบเขตเซียนสวนสวรรค์เจ็ดเปลี่ยนคนหนึ่งแต่ยังรู้สึกกดดันไม่น้อยเมื่ออยู่ต่อหน้าชนชั้นยอดฝีมือขอบเขตเซียนสวนสวรรค์แปดเปลี่ยนอย่างอวินฟู่เย่ สำหรับศิษย์ลาดตระเวนทั้งสองพวกมันยิ่งโล่งงอกกว่าใครทั่วร่างพวกมันตอนนี้ชุ่มโชกไปด้วยเหงื่อเย็นหวาดกลัวจนแทบจะทรุดลงไปกกกองแต่แรก ข่าววันนี้อย่าได้แพร่งพรายออกไปเด็ดขาดหาไม่แล้วพวกเจ้าทั้งสามตาย ในขณะที่พวกโหเฟิงทั้งสามกำลังระบายลมหายใจออกมาอย่างโล่งงอกเสียงอวินฟูเย่ก็ดังขึ้นในอากาศปานฟ้าร้องสร้างความตกใจให้พวกมันจนหัวใจแทบหยุดเต้น พวกมันทั้งสามย่อมเชื่อฟังคำของอวินฟูเย่อย่างจริงจัง หลังคล้ายกลับกลายเป็นสายลมกันโชกพัดหายไปจากสายตาพวกโหเฟิงแล้วอวินฟูเย่ก็ย้อนกลับมาถึงคฤหาสน์หลังใหญ่อันเป็นที่พักของอาจารย์มัน ซึ่งเป็นเจ้าวังเซียนสัญจรแห่งนี้ จะว่าไปศิษย์น้องเล็กสมควรเคยเห็นรองเจ้าวังคนใหม่นามว่าต้วนหลิงเทียนนั่น ตอนที่ไปพบมันพร้อมท่านอาจารย์เพื่อแต่งตั้งเช่นนั้นก็ไม่จำต้องรีบเข้าไปรบกวนท่านอาจารย์ในช่วงสำคัญ ทันใดนั้นอวินฟู่เย่คล้ายนึกอะไรขึ้นได้ร่างมันหยุดลงทันที อวินฟู่เย่นั้นเป็นศิษย์เอกของอวีเหวินห้าวเฉิน และศิษย์น้องเล็กในความคิดของมันก็ไม่ใช่ใครอื่นเป็นศิษย์ปิดสำนักของอวีเหวินห้าวเช่าเฉินหวงเหวินจิ้ง ไปยืนยันกับศิษย์น้องเล็กก่อนหากยืนยันได้แล้วว่าว่ารองเจ้าวังคนใหม่นั้นเป็นนายน้อยตำหนักเมคาคราม ต้วนหลิงเทียนจริง เรื่องนี้ก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงจำต้องเรียกประชุมรองเจ้าวังทั้งหมดโดยด่วนเพื่อเร่งหาทางแก้ไข หลังกระซิบพึมพำกับตัวสองตาหวินฟุนเฟะก็ทอประกายเยียบเย็นออกมาอย่างดุร้ายปานจะกลืนกินผู้คน จากนั้นร่างอวินฟูเย่ก็อันตรธานหายไปอีกครั้ง เมื่อปรากฏตัวขึ้นอีกทีก็บรรลุถึงอีกด้านของคฤหาสน์ ส่วนนี้ก็มีเรือนหลังใหญ่ปลูกสางสารุกสารเอาไว้มีสวนสงบส่วนตัวและนี่ก็คือสถานที่บ่มเพาะของหวงเหวินจิ้ง พี่ใหญ่ ได้ยินเสียงหนึ่งดังขึ้นแผ่วเบาหวงเหวินจิ้งที่ขัดสมาธิบ่มเพาะพลังก็ลืมตาขึ้นวูบร่างออกไปด้านนอกกล่าวทักผู้มาเยือนทันที น้องเล็กเจ้าชมดูรูปนี้ทีว่าเจ้ารู้จักคนในรูปหรือไม่ อวินฟู่เย่ไม่กล่าวใดมากพอเห็นหวงเหวินจิ้งมันก็ใช้พลังหอบหิ้วม้วนภาพส่งไปคลี่กลางเบื้องหน้าหวงเหวินจิ้งทันที รูปเหมือนหนึ่งพลันปรากฏสู่สายตาหวงเหวินจิ้งทันที อะ ทันทีที่เห็นภาพดังกล่าวร่างหวงเหวินจิ้งก็สถานไปเบาๆประกายซับซ้อนเริ่มฉายชัดขึ้นมาในแววตา ตั้งแต่ที่ได้ล่วงรู้ว่าบุรุษผู้นี้มีภรรยากับลูกแล้วเมื่อสองปีก่อนนางก็พยายามบังคับใจตัวเองให้ลืมอีกฝ่ายไป ในช่วงสองปีที่ผ่านนางพยายามบ่มเพาะฝึกฝนอย่างหนักเพื่อให้ตัวเองไม่มีเวลาฟุ้งซ่านและนึกถึงชายผู้นี้ อย่างไรก็ตามหวงเหวินจิ้งไม่คิดฝันเลย หลังผ่านไปสองปีแล้วแท้ๆแต่พอได้เห็นภาพชายคนนั้นอีกครั้งใจที่พยายามสงบมาตลอดเวลายังอดไม่ได้ที่จะเต้นไปไม่เป็นจังหวะเหมือนกันก่อน พี่ใหญ่ท่านคิดทำอันใด ไฉนถึงเอารูปรองเจ้าวังต้นมาให้ข้าดู หวงเหวินจิ้งเร่งสูดลมหายใจเข้าลึกคราหนึ่งเพื่อสงบท่าทีด้วยเกรงว่าจะเผยสิ่งใดให้อวินฟู่เย่เห็นใบหน้างามหวนกลับมาเย็นชามองถามอีกฝ่ายกลับไปด้วยสายตาสงสัย รองเจ้าวังต้วน แทบจะเป็นเวลาเดียวกันกับที่หวงเหวินจิ้งกล่าวคำนี้ออกมาลูกตาหวินฟู่เหย่ก็หดเล็กลงกล่าวออกเสียงหนักดูเหมือนที่เจ้าพวกนั้นพูดจะเป็นเรื่องจริง รองเจ้าวังต้วนผู้นี้มีปัญหา หือ ได้ยินคำของอวินฟู่เหย่หวงเหวินจิ้งพลันขมวดคิ้วกล่าวถามออกมาทันทีพี่ใหญ่ท่านหมายความว่าอย่างไรรองเจ้าวังต้วนมีปัญหาอันใด น้องเล็กเรื่องนี้เจ้าคงยังไม่รู้ภาพที่ข้าเอาให้เจ้าดูนั้นมิใช่ภาพของรองเจ้าวังต้วนของพวกเราที่เพิ่งวาดขึ้น หากแต่เป็นภาพเหมือนของนายน้อยตำหนักมคำนาคนขุมพลังของพวกมนุษย์ในดินแดนเซียนแห่งนี้ที่ถูกวาดขึ้นนานมาแล้วอวินฟู่เหย่ย่อมไม่คิดปกปิดเรื่องนี้กับศิษย์น้องหญิงของมันเป็นธรรมดา อะไรนะ แทบจะพร้อมกันกับที่อวินฟูเย่กล่าวจบคำหน้างามของหวงเหวินจิ้งก็เปลี่ยนสีไปทันทีพี่ใหญ่ท่านหมายความว่าอะไรหรือรองเจ้าวังคนใหม่ของพวกเราไม่เพียงแต่จะมีชื่อเหมือนนายน้อยตำหนักเมคาคราม แต่ยังมีใบหน้าเหมือนกันเช่นนั้นหรือ ตอนนี้หวงเหวินจิ้งเองก็ย่อมตระหนักเรื่องราวได้เช่นกัน เหมือนหรือพวกมันเป็นคนคนเดียวกันสิไม่ว่าอวินฟู่เหย่ยิ้มเยาะ คนคนเดียวกัน หวงเหวินจิ้งตกใจไม่น้อยใจยังสั่นสะท้านไปอย่างแรง จากนั้นก็ส่ายหัวออกมาเรื่องนี้จักเป็นไปได้อย่างไร นายน้อยตำหนักเมคาครามต้นหลิงเทียนผู้นั้นมิใช่ลือกันว่ายามที่มันออกจากภูมิภาคเบื้องล่างเพื่อขึ้นไปยังภูมิภาคเบื้องบน พลังฝึกปรือยังมิบรรลุถึงขอบเขตเซียนสวนสวรรค์เลยมิใช่หรือแล้วในเวลาไม่ถึงสิบปีไฉนมันถึงบรรลุพลังขอบเขตเซียนสวนสวรรค์ก้าวเปลี่ยนได้ เสียงถามหวงเหวินจิ้งยิ่งมายิ่งแผ่วเบาลง เพราะตอนนี้นางอดไม่ได้ที่จะนึกถึงความสามารถในการยกระดับพรสวรรค์รากวิญญาณของผู้อื่นของต้วนหลิงเทียนขึ้นมา ในเมื่อมันสามารถยอกระดับพรตวันรากวิญญาณให้ข้าได้เช่นอนนั้นหมายความมาว่ามนอก็สามารถยกระดับพรสวรรรากวิญญาณให้ตัวเองได้เช่นกันหากมันยกระดับพรสวรรค์รากวิญญาณของตัวเองให้เป็นสีม่วงเข้มแล้วไปบ่มเพาะในภูมิภาคเบื้องบนก็มิใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ที่มันจะบรรลุถึงพลังสามารถระดับนี้ได้ในเวลาสิบปี คิดถึงจุดนี้หวงเหวินจิ้งก็อดไม่ได้ที่จะตื่นตระหนกในใจยังบังเกิดความรู้สึกซับซ้อนทั้งสับสนนัก จริงสิข้ากลับไม่ทันฉุกคิดถึงเรื่องนี้มาก่อนอวินฟู่เหย่พอได้ยินคำหวงเจินจิ้นหน้ามันก็เผยทีท่าเคร่งขรึมจากนั้นก็กล่าวพึมพำออกมาเบาๆในเวลาไม่ถึงสิบปีแม้จะขึ้นไปยังภูมิภาคเบื้องบนที่มีสภาพแวดล้อมและทรัพยากรในการบ่มเพาะอุดมสมบูรณ์ แต่ก็ยากจะบรรลุถึงขอบเขตเซียนสวรรค์ก้าวเปลี่ยนจากจุดที่มันยังไม่แม้แต่จะบรรลุถึงขอบเขตเซียนสวนสวรรค์แล้วเจ้านั่นมันทำได้อย่างไรกันแน่